ฝ่าบาทเอ่อฝ่าบาท หม่อมฉันสำนึกผิดแล้ว แล้วเว้นหม่อมฉันด้วยเถอะเพคะ
เว้นเหรอ เจ้าทำร้ายนางสนม ทำร้ายองค์ชาย เจ้าทำร้ายลูกที่ไม่ได้คลอดของข้าไปกี่คน
ไม่ ไม่นะเพคะ หม่อมฉันทำเพื่อเย่เอ๋อหากไม่ทำเช่นนี้ ท่านจะให้ความสำคัญกับเย่เอ๋อได้เหรอ เย่เอ๋อจะถูกสถาปนาพระนัดดาเหรอฝ่าบาท พ่อแม่รักลูกต้องวางแผนให้เขาสิเพคะฝ่าบาท
ให้เมตตาต่อผู้เยาว์ไม่คู่ควรเป็นว่าที่แม่ของแผ่นดินนำเรื่องโปรดพระชายา ไปถวายเสด็จพ่อ นับจากพรุ่งนี้ไป หญิงแซ่เซินไม่ใช่พระชายาของข้าอีก
ไม่ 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 ไม่เอา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เย่
เถอะเพคะ
ก็ได้ พวกเจ้าไปได้
ฝ่าบาท งานฉลองวันประสูติพระนัดดา หม่อมฉันเชิญแขกพิเศษมาคนหนึ่งด้วยเพคะ
ใช่เหรอ
จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่พระองค์คลอดยากไงล่ะเพคะ
ไม่ต้องสนใจ รีบเชิญเข้ามา
หม่อมฉันแซ่อู ถวายบัง ถูกข้ายกครัวเช่นนี้ ขาข้างนี้ก็คงไม่ต้องหัก ขาของข้าหักเพราะตกหน้าผา พระชายาโหดเหี้ยมเช่นนี้ ไม่ต้องลากสังขารมาแล้วก็ขอเปิดโปงพระองค์ ในนี้มีวัน。